จากเหตุตึกสตงถล่มที่มีความเคลื่อนไหวในวันนี้ครับไปดูตึกอื่นๆของภาครัฐกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีการไป ขุดเอาข้อมูลต่างๆนานากันมาตอนนี้มากมายทีเดียวปัญหาก็คือเรื่องของการก่อสร้างไม่เสร็จนะฮะปัญหานี้เกิดขึ้นในหลายจุดล่าสุดเนี่ยทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ครับเตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการตรวจสอบตึกศาลพระโขนงที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ครับ แอดมินเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ได้พูดคุยกับทางทีม ทีมข่าวเจาะข่าวเด็ดของเรา บอกว่านี่คือภาพของตึกศาลพระโขนงครับที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ซึ่งภาพเนี่ยถูกถ่ายเมื่อราวๆหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับโดยตึกนี้นะครับใช้งบประมาณสามร้อยสี่ล้านบาทแต่สุดท้ายกลายเป็นเพียงแค่ตึกผีสิงเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนอกจากนั้นครับแอดมินยังบอกว่าตอนนี้มีอาสาสมัครบินโดรนแล้ว สามถึงสี่ คน เดี๋ยวจะเก็บภาพตึกจากมุมสูงเพื่อนำไปตรวจสอบต่อไปครับเนื่องจากว่าต้องการตรวจสอบในฐานะเจ้าของภาษีที่ถูกนำมาใช้ในการก่อสร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีรายงานจากสำนักข่าวอิสราระบุว่าอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งพระโขนงได้ทำหนังสือถึงเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเมื่อต้นเดือนเมษายนปี หกสี่ โดยขอให้ตรวจสอบรูปแบบรายการก่อสร้างตามสัญญาจ้างเนื่องจากพบว่าแม้จะมีการตรวจรับงานก่อสร้างแล้วแต่กลับพบว่าบางส่วนไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่อย่างเช่นห้องพิจารณาคดี สามสิบเก้า ห้อง สร้างเสร็จแค่ห้องเดียวครับ ลิฟต์เจ็ดชุดแต่ใช้ได้งานใช้งานได้เพียงแค่ ชุดเดียวครับ แล้วก็ยังไม่มีการทาสีไม่มีการตกแต่งอาคารทั้งภายในและภายนอกอาคารด้วย เอายังมีอีกหนึ่งโครงการครับ ภาพนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ระบุว่าเป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งครับงบประมาณกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับของกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยแต่สิ่งที่ประชาชนเห็นในวันนี้คุณผู้ชมครับก็คือภาพนี้นะฮะมีเพียงเสาเข็มที่ปักเรียงรายอยู่กลางทรายงานก่อสร้างเนี่ยหยุดเงียบเหมือนถูกทิ้งร้าง ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายนี้แน่นอนว่าเหมือนเคยตั้ง ป้ายใหญ่ว่าก่อสร้างด้วยภาษีประชาชนแต่สุดท้ายกลายเป็นอนุสรณ์เสาเข็มให้ชาวบ้านดูต่างหน้าพร้อมกันนี้เรียกร้องครับกรมโยธาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยออกมาชี้แจง นอกจากนี้ครับแอดมินเพจยังระบุกับเราบอกว่าหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบมหากาพย์เรื่องตึกของรัฐที่ถูกทิ้งร้างที่สร้างยังไม่เสร็จแบบนี้ออกมาเปิดเผยอย่างต่อเนื่องเพราะอย่างนี้เป็นการสร้างจากเงินภาษีของประชาชนครับ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย